คุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ ก็เปิดปฏิบัติการที่มีชื่อว่าจับปลิงดูด OnlyFans พบว่ามีสมาชิกกลุ่มลับเนี่ยนะคะ มากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ แล้วก็มีเงินหมุนเวียนหลายแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้ทำการตรวจค้นนายอิทธิพัฒน์เป็นคนสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งสามารถไปจับกุมตัวได้ที่อาคารแห่งหนึ่ง บริเวณถนนประชาชื่นพงเพชรสอง แขวงวงสว่างเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครค่ะ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสาม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้ทำการตรวจสอบเครือข่าย การเผยแพร่ภาพลามกอนาจารที่เผยแพร่เป็นสาธารณะบนแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ และพบว่าบัญชี วี เค บัญชีหนึ่งค่ะ มีพฤติกรรมเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการโอนเงินไปยังบัญชี True Money ชื่อบัญชีอิทธิพัฒน์ เมื่อทำการโอนเงินค่าเข้ากลุ่มลับแล้ว ได้ทำการแจ้งไปยังกลุ่ม หลังจากนั้นแอดมินค่ะก็จะให้ลิงก์เป็นลิงก์ Telegram มาเพื่อทำการเพิ่มเพื่อน และใช้ในการสนทนากับผู้ใช้ชื่อจอห์นนะคะ และผู้ใช้บัญชี Telegram ดังกล่าว จะให้ทำการขอเข้าร่วมกลุ่ม Telegram ที่เป็นกลุ่มลับอีกครั้งหนึ่ง พร้อมให้สิทธิ์ในการเข้าชมเนื้อหาภายในบัญชีกลุ่มลับดังกล่าวได้ค่ะ คือมันต้องแอดหลายรอบเหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่าแค่โอนเงินแล้วเข้ากลุ่มได้เลยนะคุณผู้ชม จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายอิทธิพัฒน์พบว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ จึงได้ทำการสืบสวนขยายผลโดยเฝ้าสังเกตพฤติกรรม จนทราบว่าที่อยู่อาศัยของนายอิทธิพัฒน์ก็คืออาคารแห่งหนึ่งแถวประชาชื่นพงเพชรสอง อยู่บริเวณถนนประชาชื่น แขวงวงสว่างเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ยื่นคำร้องขอศาลออกหมายค้นนะคะ แล้วก็ศาลอนุญาตให้เข้าค้นตามหมายค้น หลังจากนั้นค่ะ จึงได้ทำการเข้าไปตรวจค้นสถานที่ดังกล่าว พบนายอิทธิพัฒน์แสดงตัวเป็นผู้พักอาศัย และครอบครองสถานที่ ผลการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจยึดสิ่งของเอาไว้ เพื่อตรวจสอบจำนวน สาม รายการด้วยกัน และรวบรวมเอาไว้เป็นพยานหลักฐานในคดี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะต้องบอกว่าสมาชิกในกลุ่มลับเนี่ยค่อนข้างเยอะคุณอั้น ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน subscribers นะคะ ก็คือคนที่เป็นผู้ติดตามนะคะ ปกติถ้าเราไปกดนะคะ subscribe ก็คือกดเอาไว้กดติดตามไว้ อันนี้เป็น Subscribers นะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน
ครับ
คนด้วยกันแหมสมาชิกค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยนะคะ เผยแพร่ภาพลามกอนาจาร มีการเผยแพร่สาธารณะบนแพลตฟอร์มที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์ ความอันตรายเนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาเรียกได้ว่าบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่าควบคุมตัวเองได้นะคะ ไม่ได้ไปก่ออันตรายหรือว่าเขาเรียกว่าก่อปัญหาอาชญากรรม เรื่องของการข่มขืนเรื่องของการฆ่าหรือการแอบถ่ายเนี่ยใดๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กวัยรุ่น ทุกวันนี้เด็กๆเนี่ยก็คือเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ได้ง่ายมากๆมีโทรศัพท์มือถือนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถเข้าไปชมอะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นภาพลามกอนาจารอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า คือผู้แม่ผู้ปกครองเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ดูแลได้ละเอียดขนาดที่จะไปตรวจเช็คโทรศัพท์มือถือของลูก ก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวด้วย มันก็ส่งผลนะคะคุณผู้ชม ในการที่วัยรุ่นหลาย ๆ ครั้งจะไปก่อเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคือเรื่องของการแบบว่าข่มขืนบ้าง เรื่องของการไปแอบถ่ายคือพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วก็เป็นอันตรายด้วยกับฝ่ายหญิงที่เขาเป็นผู้ถูกกระทำเราก็มีรายงานอยู่หลายครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆทำไมมันถึงผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ถึงต้องไปจับในครั้งนี้แล้วเปิดปฏิบัติการตั้งชื่อขึ้นมา ชื่อว่าจับปลิงดูด OnlyFans นะคะ <laughs> ก็คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีคนที่เป็นผู้รับเงินหรือว่ารับผลประโยชน์ก็คือนายคนนี้คือนายอิทธิพัฒน์เลยนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยขยายผลจนสามารถเข้าไปจับกุมตัวได้ถึงบ้านพักเลยนะรอบนี้คุณนั่น
ครับ นั่นน่ะสิครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยหลายคนก็มาหาเงินนะครับจากเทคโนโลยีดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดคลิปโป๊นะครับ
ค่ะ
ทั้งใน X นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนี่เลย OnlyFans นะครับแล้วก็อาจจะนำไปขายต่อในกลุ่มต่างๆ
อืม
อย่างเช่นกลุ่ม ไลน์ นะครับ หรืออาจจะมีการตั้งขึ้นมาผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะหาเงินหารายได้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเงินหมุนเวียนค่อนข้างเยอะ บางคนรายได้ก็คือหลักหมื่นบาท บางคนหลักแสน หรือว่าหลักล้านก็มีเช่นเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่ามันผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการจับกลุ่มนั่นเองครับ